หมากไม้มณีโคตร ของดีจากฝั่งลาว หนึ่งเดียวในโลก พุทธคุณ เมตตามหานิยมคงกระพันชาตรีแคล้วคลาด ป้องกันภูตผีปีศาจ มหาอำนาจ ทำลายพิษร้ายนานาชนิด หมากไม้มณีโคตร ก่อนอื่นต้องขอเล่าที่มาที่ไปขององค์มณีโคตรนี้ก่อนนะครับ องค์มณีโคตรหรือหมากไม้มณีโคตร มีลักษณะเป็นผลไม้รูปร่างคล้ายสัตว์ต่างๆ ที่กลายเป็นหินอายุหลายล้านปี ผิวเรียบเนียนคล้ายดินปั้น บริเวณผิวมีเกล็ดๆระยิบระยับ ถือเป็นของมงคลหายากสุดๆแสน โดยองค์มณีโคตรนี้ถือเป็นของสูงของพระพุทธองค์ โดยลักษณะของต้นมณีโคตร จะเป็นต้นไม้ที่กลายเป็นหินอยู่ใต้ดิน และมีผลมณีโคตรนี้อยู่ในต้นนั้น ซึ่งได้กลายเป็นหิน บ้างมีลักษณะคล้ายกับดั่งผลไม้ บ้างก็คล้ายสัตว์ แหล่งที่พบมณีโคตรนี้ มีพระภิกษุ ผู้ปฏิบัติท่านหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานี ได้นั่งสมาธิภาวนาแล้วเกิดเห็นแสงประหลาด ส่องแสงออกมาจากใต้ดิน หลังจากนั้นจึงได้นำรถขุดดินมาขุด จึงได้เจอกับต้นขององค์มณีโคตรที่ออกลูกผลดกเต็มต้น หลังจากนั้นท่านได้ทำพิธีบวงสรวงขอนำมาช่วยเหลือคน โดยเชื่อว่าองค์มณีโคตรนี้เป็นของศักดิ์สิทธิ์หายาก ผู้ใดได้ครอบครองก็ถือว่ามีบุญบารมี ท่านว่าให้เอาองค์มณีโคตรแช่น้ำมนต์หายจากโรคอาการวิปริตทั้งปวง หรือแม้กระทั่งแช่ทำน้ำมนต์กันภูตผีปีศาจไม่กล้าเข้ามาใกล้ หมากไม้มณีโคตรนี้ หรือแม้แต่จะพกติดตัวก็วิเศษนัก กันได้ทุกสารพัดผีสางกลัวนัก เพราะเป็นผลบุญขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้บังเกิดองค์มณีโคตรนี้ขึ้นมา เคยมีบางท่านไปเจอองค์ที่คนที่ผีเข้า แล้วท่านได้ห้อยมณีโคตรไปด้วย แค่เดินผ่านเข้ามาใกล้ผีที่สิงสู่ถึงกับร้องชักดิ้นชักงอออกจากร่าง หมากไม้มณีโคตรนี้เป็นของหายากเกิดขึ้นมาตั้งนมตั้งนาน ขึ้นมาให้มนุษย์ได้บูชาและครอบครอง แค่สองสามปีเท่านั้น ณ ปัจจุบันนี้หมากไม้มณีโคตรได้หมดไปแล้ว กระผมได้มาจากพระอาจารย์สายพระฆราวาสท่านหนึ่ง ที่ได้ศรัทธาในองค์มณีโคตรและได้เป็นหมอรักษาโดยใช้องค์มณีโคตรนี้รักษา หมากไม้มณีโคตรนี้ใช้บูชาเฉพาะผู้ที่เป็นเจ้าของ เป็นของหายาก ผู้มีบุญวาสนาจึงได้ครอบครอง ไม่ได้ให้กันง่ายๆ ถ้าหมดแล้วก็หมดเลย เดี๋ยวต่อไปจะราคาสูงยิ่งขึ้น อายุ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านปี เป็นมโหสถวิเศษแก้ได้สารพัดโรค อำนวยโชคมหาศาล ต้นและผลกลายเป็นหินหมดแล้ว กำเนิดต้นไม้มณีโคตรในตำรากล่าวไว้ว่า มีเมืองโบราณสองเมือง ซึ่งมีผู้ปกครองเมืองทั้งสองรักใคร่กันมาก อยู่ที่สองนครจึงได้ทำสัตย์ปฏิญาณแก่กันว่าจะไม่รุกรานกันต่อไป เอา